สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ชายหาดอยู่นะคะ แต่ว่าจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศที่บ้านค่ะ แกงมัสมั่นค่ะ คุณชายกำลังนั่งกินอย่างอร็ดอร่อย
Snäll granne.
เพื่อนบ้านเอามาฝากค่ะ คุณเนนเอามาฝากนะคะ ทำแกงมัสมั่นมาให้โทมัส พ่อครัวเพื่อนบ้านที่ใจดี มื้อนี้นั่งอยู่บ้านกันนะคะ พี่น้องขา มานั่งอยู่บ้าน
Han kan börja på jobb ihop med Jeff.
อ๋อ
Och laga mat.
Han mycket duktig laga.
Mycket gott.
จ้ะ เบิ่งท่านางกิน เอาเก้าอี้มานั่งกินเลยค่ะ แซ่บคักพะนะ อร่อยพะนะจ้ะ เพิ่นว่าแกงมัสมั่นอร่อยมาก เพื่อนบ้านที่ดู คุณเนนนะคะ เขาชื่อคุณเนน แล้วก็เอาแกงมัสมั่นมาให้โทมัสกินนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราไม่ไปไหนค่ะ วันนี้เราพากันนั่งเล่นนอนเล่นอยู่แถวนี้ค่ะ อยู่แถวบ้านนี่เองค่ะทุกคน <laughs> ส่วนยายก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ อากาศลมเย็นวอยๆ โอ้ อร่อยมากๆ วันนี้ปั่นจักรยานไปปากซอย ทุกคน ต้อปั่นจักรยานไปปากซอยไปหาดูร้านฟัน พอดีร้านฟันไม่ได้เปิดก็เลยซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยนก๊อกน้ำแล้วก็หลอดไฟมาเปลี่ยนที่มันเสียนะคะ บางส่วน ส่วนสามีก็นั่งกินอาหารอย่างอร็ดอร่อยนะคะ วันนี้ต้อจะพาทุกคนไปเก็บมะม่วง เก็บมะม่วงมาทำน้ำพริกกินนะ กินกับน้ำพริกนะคะทุกคน ไป เราไปเก็บมะม่วงกินดีกว่า ไปดูสวนหลังบ้านเรา ช่วงร้อนๆ อากาศช่วงนี้ ลมเย็นดีสบาย นี่ค่ะ ในที่สุดเราก็ทำความสะอาด ฉีดทำความสะอาดตรงอะไรนะคะ ว่าตะไคร่น้ำออกหมดแล้ว น่าอยู่มาก นี่คือมะกอกน้ำนะคะทุกคน ลูกโตแล้ว ลูกโตแล้ว ลูกโตแล้วเยอะมาก จะได้เก็บไปสวีเดนด้วย ใครอยากกินเปรี้ยวแวะมาเอาเด้อ ใครอยากกินเปรี้ยวมะกอกน้ำ มีเยอะแยะเลยค่ะ นี่ให้ชม มะกอกน้ำอร่อยมาก ไม่เปรี้ยวนะคะ ต้นนี้ไม่เปรี้ยว ต้นนี้อร่อย นี่ค่ะ มีต้นมะกรูด ต้นมะกรูดเดี๋ยวตัดกิ่งออก เดี๋ยวตัดกิ่งออกแล้วไปฝั่งบ้านเขา แล้วเราต้องตัดกิ่งออกหน่อย ให้มันแตกแขนง มะม่วงเรา ต้อก็ รดน้ำไว้เป็นดอก คงจะมีลูกเยอะครั้งเนี้ย ดูลูก ต้อจะเก็บลูกมะม่วงไปให้ทุกคน เราไปเก็บลูกมะม่วงกันกินดีกว่า ตอนแรกนึกว่ามีไม่กี่ลูกนะ มันมีหลายลูกเหมือนกัน หนึ่ง สอง ห้า หกลูก แล้วก็มันจะมีอีก ต้อไปเดิน ต้อไปดูอยู่ฝั่งถนนน่ะ มองขึ้นไปตรงโน้นน่ะ มองขึ้นไปมันมีเยอะเหมือนกันนะ มีเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวไปหาไม้ เก็บเอาลูกมะม่วงไปกินกับน้ำพริกกันดีกว่า นี่เจอแล้วลูกมะม่วงลูกเบ้อเร่อเลย แล้วเราไปเด็ดเอาค่ะ ว่าจะปีนขึ้นเอาปีนไม่ได้ มันมีมดแดง มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อผ้าตุ้งแข่งตุ้งแข่งค่ะ ทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ฉันไม่อยากจะพูดเลย เนี่ย นี่ค่ะ ไอ้หอยทาก มันมาเกาะอยู่ต้นมะม่วง มดแดงเยอะมาก ไปหาของเตรียมไว้ เตรียมไว้สอยมะม่วง เรามาสอยมะม่วงกัน ยายเพี้ยน เดี๋ยว มาสอยมะม่วงเดี๋ยวมา เอากะละมังมา <laughs> เอากะละมังมา สอยมะม่วง มะม่วงมีอยู่สี่ห้าลูก แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพาสอยมะม่วงกัน อุ้ย ลิงกำลังปีนต้นไม้ เดี๋ยวขาข่อยเด้อ มันมีงาผากนะ เราต้องเอางาผากออกเนาะยาย
เออ เออ
นี่มันบังใบเด้อ ก้มหามุม อุ้ย มันหลายหน่วย หลายหน่วย เอาไว้ตรงนี้ก่อน ถ้ามันช้ำมันจะไม่อร่อยใช่ไหม หรือว่าจะทิ้งลง ตุ๊บ โอ้โห ดังตุ๊บ โอ้ ข่อยคือเก่งแต่ขึ้นต้นไม้ได้ ปะทิโท เก่งปานนี้เว้ย เออ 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 ได้แผล โอ้โห ได้แผล ได้แผล
เอาลงหมดติ
ไม่ จะหักงาผากออกไหม อุ้ย บ่ได้เอาไอ้นั่นตัดกิ่งมา แค่นี้ก็กินได้ โอ้ ได้เรื่องได้แล้ว ยายเก็บ ยายเป็นคนเก็บค่ะทีนี้ พูน งาผากถิ่มไว้หั่นก็เดี๋ยวเขาจะมาทำความสะอาด เอาไปกินกับปลาแดกเนาะ แจ่วปลาแดกเนาะมันเนี่ย ไหน โชว์ลูกมะม่วงหน่อย โชว์ลูกมะม่วงหน่อย เออหือ อย่างงาม <laughs> ไป มานี่ไป เอาไปกินกันยาย เอาถิ่มไว้หั่นก็ เอ้ย อย่าไปใส่งา <laughs> เดี๋ยวมันก็ไปติดต้นไม้ข่อยอีกดอก <laughs> งาผาก ไปจ้ะ ได้แล้ว เอามะกอกน้ำสักลูกสองลูกดีกว่าเนาะ ไป ไปเลยเจ้าอ่ะ เดี๋ยวเอาลูกใหญ่ๆ มันจัง ไม่ ลูกนี่ เอาลูกใหญ่ๆ มันจังอันนั้น ติ ถ้าลูกหน่วยใหญ่มันนั่น ถ้าลูกใหญ่ๆ มันไม่เปรี้ยว อ่ะ เราเอามีดไปยัง ไป ไปมื้อนี้พักผ่อนอยู่บ้านหากินหมากไม้มี ยา อายะ ไปค่ะ ไปกินหมากม่วงนำกันจ้ะ บัดนี้จ้ะ ไป
เป
ฝานเปๆ บ่สับ บ่ เออ พุ่น
โอ้ย มีดก็ได้
<laughs> เอามีดสองคม เออ จังซั่นจ้ะ มาค่ะทุกคน มานั่งกินหมากม่วงนำกันจ้ะ บัดนี้จ้ะ ยายเป็นคนจัดการให้เราเรียบร้อยแล้ว เราต้องมานั่งกินมะม่วงด้วยกันนะคะ แจ่วปลาแดกนี่พี่น้อง แจ่วปลาแดกค่ะ โอ้ย ถามสิเป็นหยัง มันสินั่น มันสิหยังบ่ได้ เอาไหม มะกอกน้ำบ่ต้องฝานเปียก ส้มเป็นตาหน่าย เออ กินได้ทั้งสองหน่วย กำลังล่ะ เอาไว้จะตำ เอาวางไว้ที่ เอาวาง เอาวางที่นี่เลย เอาไปทำใจ แต่ว่ามันเป็นหมากสุกมันแซ่บ โอ้ย ฮ้ายกว่าหมากม่วงน้อย หมากม่วงป่า โอ้โห มันก็บ่
เจ็บปาก เจ็บ
มันก็เลยเอา ยิ้มหวานนะ น้ำตาแตกมาก ฮ้ายกว่าก้นมดแดงเนาะ ก็ไปให้น้องหงแบบเนี้ย เสียใจด้วยว่าลูกไม่เก็บแล้ว
เก็บหมดเลย เก็บหมดทุกอย่าง
เอาตำเด้อ ตำกินข้าว ไปเปลี่ยน ไม่ไหว หวาน บ่ส้มจ้ะ บ่ส้ม หวาน หวานแบบตาหวานฉ่ำเลยค่ะพี่น้องค่ะ คิ้วยืดทึ่งๆ พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้หรอกค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC ค่ะ ส้มค่ะ ส้มในมะม่วงสามฤดู ส้มจนตาปิดคิ้วยืดค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อหล่าพาเพลินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บ้านกันค่ะ วันนี้ค่ะ แล้วค่ะ มาแล้ว <laughs> เธอหมอนขาด ได้หมอนกับนายทานตะวันมานั่งแกะกินนะมื้อนี้ <laughs> โอเค จะทำอะไรยาย หืม เจ้าสิเฮ็ดอีหยังยาย หืม
จะนอนนั่นแหละ
จะนอนแกะในบักทานตะวันติ เอ้ย มาคักแต่นอน มาสำบายแต่นอน <laughs> โอเคค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนจริงๆ นะคะทุกคนค่ะ <laughs> ไป จะได้แกะในทานตะวันกับยายเราจะมานี่จ้ะ เอาหมอนมาคนละใบแล้วเป็นท้าวหมอนจิ๋วแล้วบัดเนี้ย